ประกาศจากทางเพจของเรานะครับผมทางเพจขายบัตรสร้างห้องของเรานะครับผมได้รับสมัครลูกค้าจำนวนมากนะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับสนใจนะครับทักไปซื้อบัตรด่วนเลยนะครับผมก็รับสมัครจำนวนมากเลยนะครับผมบัตรของเรามีจำนวนไม่จำกัดเลยนะครับก็สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมก็ไปซื้อกันเยอะๆนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ DuMKiRi วิอีนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็ จะมานะครับบอกเทคนิคนะครับทำให้เกม Free Fire นะครับลื่นขึ้นนะครับผมก็ แบบว่าลื่นหัวแตกเลยทีเดียวเชียวนะฮะก็จะเป็นยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจซื้อบัตรสร้างห้องนะครับราคาถูกนะครับผมก็ แนะนำเลยนะครับผมเพจ DuMKiRi นะครับผมเดี๋ยว ทุยเพจ DuMKiRi นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ด้านล่างนะครับก็สามารถทักไปซื้อกันได้นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโปรโมชั่นด้วยนะครับผมก็ ซื้อ5ใบนะครับแถมฟรี1ใบเลยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับผมอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอฝากด้วยนะครับร้านผมเองนะครับ DuMKiRi นะครับผมก็ฝากไปซื้อด้วยนะครับผมอ่ะ โอเคเลยนะครับผมเข้าเรื่องเลยนะครับผมเกม Free Fire นะครับ ก็ได้อัปเดตมาเยอะนะครับก็จะทำให้เรา lag ขึ้นเยอะเลยนะครับผม ก็ผมว่าชุดแฟชั่นนี่ก็มีส่วนนะครับก็สำหรับใครนะครับที่คอมกากหรือโทรศัพท์กากนะครับก็เหมือนผมนะครับก็สามารถใส่ชุดที่มันไม่เวอร์วังอลังการก็ได้นะครับผม เหมือนชุดผมนี่ก็ไม่ค่อยมีแสงไฟอะไรนะครับผมแต่ ปืนนี่มันมีแสงไฟนะครับผมก็ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ ก็อย่างแรกเลยนะครับก็การแต่งชุดผมว่ามีส่วนนะครับผมเพราะว่า มัน มีส่วนเยอะเลยอ่ะ แล้วก็ ไปที่ตั้งค่าเลยนะครับอย่างต่อไปนะครับผม ตั้งค่าเสร็จนะครับผม กราฟิกนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาปรับกันทีหลังนะครับผมอ่ะข้ามไปก่อนนะครับให้เราไปที่อื่นๆตรงนี้นะครับผม นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับเปิดฟังก์ชันการแจ้งเตือนนะครับผม ก็ให้เรากดปิดไปเลยนะครับ2อันนี้นะ แล้วก็ clear cache นี่นะครับผมให้เรากด clear cache เดี๋ยวผมยังไม่เคลียร์นะ แล้วก็ไอ้พวกนี้นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ข้อความด่วนแบบเสียงนี่นะครับก็สามารถปิดไปได้นะครับแต่ผมก็เปิดไว้ละกันนะครับ ก็ นี่นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม การดาวน์โหลดทรัพยากรนะครับซ่อนทางเข้า interface หลักอะไรสักอย่างนี่นะครับผมให้กดแสดงไปนะครับกดแสดงไปนะครับสำหรับใครที่เป็นซ่อนให้กดแสดงไปนะครับผม ก็นี่นะครับแล้วเราก็กดเคลียร์ cache ตรงนี้นะครับต้องการที่จะเคลียร์ cache กิจกรรมหรือไม่นะครับข้อมูลที่ถูกบันทึกไปยังกิจกรรมจะหายไปนะครับให้เรากดเคลียร์ cache ตรงนี้นะครับผม ผมก็กดเคลียร์ cache ไปเลยนะครับผมมันก็จะทำการค้างเสี้ยววินะครับผม เราไม่แน่ใจกดอีกทีนะครับผมนี่นะครับมันก็เคลียร์ไปแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เรานะครับมาที่ รูป ก้อนเมฆตรงนี้นะครับ มาเสร็จแล้วนะครับให้เรานะฮะ ทำการนี่นะครับ map ไอ map พวกนี้นะครับผมถ้าไม่จำเป็นก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ สำหรับผมนะครับ map ทะเลทรายนะครับกับ map แดนชลาบาบไม่จำเป็นนะครับผมก็ทำการลบทิ้งไปเลยนะฮะ ส่วนขยายเสียงอะไรนี่นะครับก็โหลดปกตินะครับแต่2อันนี้มัน น่าจะเกี่ยวนะครับผมก็ลบทิ้งไปเลยนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ นี่นะครับมีส่วนอยู่นะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เราไปที่ การตั้งค่าใหม่นะครับ แล้วไปที่การควบคุมนะครับผม ให้เรามาปิดการแสดงเลือดนี่นะครับผมก็คือไม่แสดงเลือดตรงนี้นะครับผมตรงเอฟเฟกต์นี่นะครับให้กดไม่แสดงเลือดไปนะครับผม นี่นะฮะ และการเก็บของนี่ก็แล้วแต่เลยนะครับแต่สำหรับใครที่โทรศัพท์แหลกนะครับแนะนำให้กดเปิดไปนะครับผม ก็กดปิดไปนะฮะ โอเคนะฮะผม ส่วน นี่ครับมาที่พระเอกของเรานะครับกราฟิกนะครับผม นี่นะฮะ ก็คือนะครับผม ให้ถ้าโทรศัพท์เรา แบบลื่นเลยนะครับผมให้เรากดนี่นะครับขั้นสูงนี่นะครับความคมชัดระดับสูงก็ กดขั้นสูงไปนะครับแต่ Shadow ไม่แนะนำให้เปิดนะครับแต่สำหรับใครที่โทรศัพท์ลื่นก็สามารถเปิดได้นะครับสำหรับ Shadow นะครับผม ก็ปิดไปนะครับสำหรับคอมผมอันนี้ก็ไม่ต้องปรับมานะครับสำหรับใครที่โทรศัพท์ ไม่ลื่นนะครับผมส่วนใครที่โทรศัพท์ลื่นก็สามารถปรับเป็น Ocean ก็ได้ครับผม Ocean มันก็จะ สวยงามพระรามแปดมากเลยนะครับสดใสอะไรนะครับผมนี่นะครับแต่ผมปรับเป็นปกตินะครับเพราะว่าคอมไม่แรงนะครับ ส่วน frame rate สูงนี่นะครับให้เรากดเปิดไปตลอดเลยนะครับผมห้ามปิดนะ สำหรับใครที่โทรศัพท์ปานกลางก็กดมาตรฐานและกดขั้นสูงไปนะครับผมมันก็ลื่นนะครับลื่น ลื่นแล้วก็ภาพสวยด้วยแต่สำหรับใครที่ไม่ไหวจริงๆนะครับให้ปรับราบลื่นนะครับผม แล้วนะครับให้กดขั้นสูงตรงนี้ด้วยนะครับผม frame rate สูงตรงนี้ให้ปรับเป็นขั้นสูงด้วยนะครับแล้วมันก็จะลื่นมากเลยนะครับนี่ครับดูผมได้นะครับผมจะลื่นมากเลยนะครับ ซึ่งแล้วมันก็เป็น frame rate ที่แบบลื่นอ่ะ เนี่ยครับผมสามารถเล่นได้ด้วยนะครับมันลื่นอ่ะ ดู นี่นะครับผมก็ปรับล่าลื่นนะครับแล้วก็ขั้นสูงครับเดี๋ยวลองไปเล่นให้ดูนะครับมันลื่นนะผมว่า แต่ที่ผมปรับอันนั้นเพราะว่ามันภาพสวยไงครับ บางทีคอมผมก็ลื่นบางทีคอมผมก็ไม่ลื่นนะครับก็ นั่นแหละ นี่นะฮะอ่ะดูครับผมมันก็แบบประมาณเนี้ย ยังไงอะ นี่ครับผมมันก็ภาพจะแบบนี้นะครับ แต่มันลื่นนะ ไอ้โดนหัวนั่นแหละ เนี่ยมันลื่นนะผมว่า ลื่นเลยแหละลื่นมากด้วย ยิงไม่โดนวะ โดนหัวนะตะเกียเนี่ยโดน อันนี้คืออะไร ก็เอา ไม่ใช่นะครับ มันกดอันนี้ออกไปนี่นะครับผมก็ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ